อุปสรรคปัญหาก่อนที่เราจะมาเริ่มตรงจุดตรงนี้ นะ อุปสรรคปัญหา ของการเป็นวิทยากรมีอะไรบ้างของคุณพงษ์ อันดับแรก
ก็ในเรื่องการโน้มน้าวอะครับอาจารย์ การโน้มน้าวการเปลี่ยนความคิดเขาครับ แล้วก็การมีส่วนร่วม
หนึ่งการโน้มน้าว
การโน้มน้าว
สองการเปลี่ยน
เปลี่ยน
ความคิดของผู้ฟังอะนะ
ความคิด ครับผม
ของผู้เข้าอบรมอะนะ
ครับ
แล้วก็สามการที่จะดึง
ดึงการมีส่วนร่วม
การมีส่วนร่วม
ครับ
สามข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
ครับ
<laughs> ถูกไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าคุณพงษ์ไปอยู่ในขั้นหนึ่งแล้วคือบรรยายได้แหละ
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าจะเปลี่ยนยังไง จะปรับยังไงจะทำยังไงให้สามารถเป็นไปได้ตามวิทยากร ตามความหมายที่เราพูดถึงนะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้จะทำไงโอเคนี่เป็นโจทย์ของผมที่จะต้องมาช่วยกันแก้ มาช่วยกันทำให้ สามารถปรับตรงนี้ได้อันนี้มี3ข้อใช่ไหม